คุณเป็นแฟนสายไหน สายหึง
คุยกับใคร ฮัลโหล คุยกับผู้ชายเหรอ มึงเป็นใคร พง พงไหน ครับพ่อ ครับสวัสดีครับ อ๋อ ผมไม่ทราบจริงครับว่าเป็นพ่อ
สายชิล
พี่โค้ด
จ๋า
ไปช้อปปิ้งกัน อยากช้อปปิ้งอยากได้เสื้อใหม่อยากได้กางเกงใหม่อยากได้รองเท้าใหม่
นี่มันเย็นแล้วตาลกว่าจะออกกว่าจะกลับรถติดพี่ขี้เกียจข้างหน้าแล้วกัน
งั้นดูหนังกันดีกว่าอยากดูหนังอ่ะ
นี่ไงซื้อได้ซื้อได้เหมือนกัน กดซื้อปุ๊บดูได้เลย ตาลเลือกให้พี่พี่ดูด้วย
ไม่เอาแล้วไม่ดูหนังหิวข้าวกินข้าวไปกินข้าวกัน
ไปโทรสั่งปากซอยเหมือนเดิมเลยกะเพราไก่ไข่ดาว
ทำไมพี่โค้ดขี้เกียจอย่างเงี้ยดูดิดูพุงดิเขาไม่ขยับตัวไปไหนเนี่ย
ตาลปวดฉี่ยังตาลปวดฉี่ยัง
ปวดทำไมอ่ะ
ฝากไปฉี่หน่อยไม่ไหวแล้วปวดฉี่เกียจลุก
สายแปด
อยากกินอะไรจ้า
บิงซู
อืมบิงซูเนาะเดี๋ยวเขาพาไป เฮ้ยข้างหน้าขับรถภาษาอะไรวะขับเร็วๆดิเฮ้ยคนกำลังรีบไฟเขียวแล้วไม่ไปเลย
พี่คะใจเย็นสิ
ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปกินบิงซูเนาะแน่แน่เฮ้ยเฮ้ยมองมองหน้าจะงัดกับกูใช่ไหมมึงลงมาเลยมึงลงมาเลย
สายครอบครัว
พี่คะวันเสาร์ว่างว่าไปกินข้าวกัน
ไม่ได้หรอกครับผม คือวันเสาร์พี่ต้องพาคุณยายไปซื้อหมากเพิ่มครับหมากท่านหมด
วันอาทิตย์นะคะ
อืมอืมอืมวันอาทิตย์ยิ่งไม่ได้เลยครับ Family Day คือแต่เช้าครับพี่ต้องไปทำอาหารแล้วก็ไปตักบาตรกันตอนเช้า ตอนบ่ายพี่จะมีทานข้าวครอบครัวกัน แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็จะมีแซยิดอากง แล้วก็ร้องคาราโอเกะด้วยกันครับผมแป๊บนะครับ ครับคุณแม่ เดี๋ยวกลับแล้วครับ พี่ขอตัวก่อนนะครับ
สายศาสตร์
โอ้เมียรักเมียหลงเมียรักเมียหลงเมียรักเมียหลง
เล่นบ้าอะไรเนี่ย กินข้าวหรือกินขี้เนี่ย ไปซักผ้าเลย ไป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 
สายคลุมเครือ
เธอ เธอลงรูปคู่แล้วเหรอเนี่ย
เออทำไมอ่ะ
เรายังไม่อยากให้ลงเลยอ่ะ
คราวที่เราก็ลงไม่ได้ทำไมอีกอ่ะ
เราอยากให้เก็บเป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคนนะนะจ๊ะ
ลงรูปขี้เลยไหมล่ะถ้างั้นอ่ะ
ลงรูปสามคนเหรอจ๊ะ
พี่คนเดียวแหละ
เฮ้ย อย่างงอนดิ
สายน้
ร้อนนะว่าไหม
ร้อนมากเลยล่ะ ฮัลโหลที่รัก เดี๋ยวไปทานข้าวกับเพื่อนนะ ประมาณชั่วโมงครึ่งแถวรัชดาจ้ะ
ำ สายกลาง
พี่แขนเป็นไงบ้างอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
ยังเจ็บอยู่ปะ
ผมโอเคครับเอ๊ะต้น ฮัลโหล ต้น อ๋อ แขนไม่เป็นไรหรอกครับ ต้นเป็นห่วงเหรอ แล้วต้นล่ะ ซนไหม
สายกีฬา
ฮัลโหลจ้า เดี๋ยวไปเล่นบอลกับเพื่อนนะ เล่นเสร็จแล้วโทรไป โอเคจ้ะ ต่อเว้ย เมสซี่ เมสซี่เลี้ยงไป เมสซี่เลี้ยงไป ยิงยิงจ้า
สายคอสเพลย์
พี่ให้หนูแต่งชุดอะไรเนี่ย แล้วพี่ใส่หนวดทำไมเนี่ย
ทำไมถึงมาสาย เด็กสมัยนี้พูดจาไม่มีหางเสียงกับครูบาอาจารย์ เอานี่ไป ปิกาจู ฉันเลือกนาย
สายเปย์
โอ้ยพี่โค้ชหิวข้าวอ่ะสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจมากเลยอ่ะโอนตังค์ให้ตาหน่อยดี
ได้เดี๋ยวโอนตังค์ให้เลย นี่ใช้เบอร์มือถือตาลโอนแป๊บเดียวเสร็จ
เบอร์มือถือ เบอร์มือถือจะโอนตังค์นี่ไง
เอ้าทำไมหนูมันเชื่ออย่างเงี้ยจ๊ะ นี่เดี๋ยวนี้เขาใช้เบอร์มือถือแทนเลขบัญชีแล้ว มานี่มา เอามือถือมา นี่แค่สมัคร เอส ซี บี พร้อมเพย์โอ้ ง่ายจะตายอ่ะ
สมัครเลย
เรียบร้อย
รออะไร สมัครเลยตอนนี้ เอส ซี บี พร้อมเพย์เขาแจกทองมูลค่ารวม ยี่สิบห้า ล้านบาท ถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ พร้อมเพย์ใช้ได้เมื่อไหร่ จะได้พร้อมใช้กันเลย